สวัสดีค่ะพวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/6ค่ะ วันนี้พวกเรามาถ่ายสารคดีเกี่ยวกับสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ วันนี้เรามาถ่ายที่วัดโพธิสว่างอารมณ์ค่ะ วัดโพธิสว่างอารมณ์นะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วัดโพธิสว่างอารมณ์นะคะ มีประวัติความเป็นมา ดังนี้ค่ะ เดิมวัดโพธิสว่างอารมณ์นะคะ ตั้งอยู่ที่การไฟฟ้ามีหลวงปู่ทุมปริสุทโธเป็นเจ้าอาวาส ในขณะนั้นสถานที่วัดไม่มีสระน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคค่ะ หลวงปู่ทุมจึง ย้ายวัดมาสร้างอยู่ที่ในปัจจุบันนี้ค่ะ หลวงปู่ทุมได้สร้างวัดศาลาโบสถ์และสระน้ำเพื่อให้ พระสงฆ์และประชาชนใช้อุปโภคบริโภค เมื่อท่านได้เลื่อนยศหรือพระสมณศักดิ์ให้เป็นพระครู ในเขตอำเภอจอมพระ ท่านมีศิษยานุศิษย์มากมาย และเป็นที่เคารพนับถือในเขตตำบลจอมพระค่ะ เมื่อท่านครองสมณเพศ จนถึงพ.ศ. 2506 ท่านจึงมรณภาพลงและ พระราชทานเพลิงศพเมื่อพ.ศ. 2517 ค่ะ หลังจากนั้นและพระครูประภา ศิรประภากร ก็ได้เป็นเจ้าอาวาสที่วัดโพธิสว่างอารมณ์จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะนี่คือ วัดนะนี่คือโบสถ์นะคะที่ หลวงปู่ทุม นี่คือโบสถ์ค่ะ แต่เราไม่ทราบว่าสร้างเมื่อวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรบอกพวกเราไว้เลยค่ะ ค่ะ เป็น โซนตรงนี้ เขา กำลังจะสร้าง เพื่อบูชาพระคุณ พระครูปู่ทุมปริสุทโธค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ให้ ชาวบ้านประชาชนต่างๆ มาสักการะบูชาค่ะ เป็นที่นับถือ มาก ในเขตอำเภอจอมพระค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาปิดนะคะ เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูความสวยงามข้างในได้ค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็มาช่วยกันทำความสะอาดวัดด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ คือศาลาค่ะ สร้างเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2554 ค่ะ ศาลานี้ถูกสร้างขึ้นโดยที่ประชาชนนะคะ ช่วยกันรวบรวมเงินค่ะ มาช่วยกันสร้างค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูสระน้ำที่หลวงปู่ทุมได้มาสร้างไว้นะคะ ค่ะณปัจจุบันนี้นะคะสระน้ำนี้ก็ยังสามารถใช้อุปโภคบริโภค ได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ และได้ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie.
ไปเราก็จะไปดูสระน้ำกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปพวกเราก็จะไปช่วยกันทำความสะอาดวัดนะคะ เพื่อให้วัดดูสวยงามขึ้นค่ะ หรือว่าเป็นที่ที่พระเขาไว้มาฉันเพลกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องครัวที่สร้างใหม่ค่ะ สร้างเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2554 ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะช่วยกันทำความสะอาดวัดนะคะ เพื่อให้ดูบรรยากาศดูสวยงามขึ้นค่ะ ทำความสะอาดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณ หลวงปู่ จิระประภากรนะคะ ที่ ได้เอื้อสถานที่ในการถ่ายทำสารคดีในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูล เกี่ยวกับสถาน ที่ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาในอำเภอจอมพระนะคะ จากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ค่ะ ค่ะเพราะวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ